สำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นโพสต์นี้นี่จะเป็นดวงของคุณนะคะแปลว่าเรามีบุญสัมพันธ์กันนะคะเพราะฉะนั้นดูคลิปนี้ให้จบมาดูกันว่าพลังงานของไพ่ใบนี้อยากบอกอะไรกับคุณนะคะพี่หมอจะเปิดไพ่ให้ใบเดียวนะคะดวงวันนี้นะ ว้าวขึ้นไพ่ใบนี้ค่ะ Wheel of the Fortune นะคะคุณจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาสำหรับคุณนะไพ่ใบนี้นะคะใครทำเรื่องยื่นเรื่องธุรกรรมนะคะสำเร็จนะคะเรื่องบ้านที่ดินเรื่องรถนะคะยื่นเอกสารสำเร็จนะคะไพ่ Wheel of the Fortune เนี่ยเป็นไพ่แห่งมรดกทรัพย์สินอสังหานะคะของชิ้นใหญ่รวมถึงการเดินทางนะคะใครอยากเดินทางยื่นเรื่องยื่นวีซ่ารอฟังข่าวดีอยู่ผ่านค่ะวันนี้อาจจะได้รับข่าวดีนะคะสำหรับใครเดินทางบอกเลยว่าการเดินทางจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณตลอดการเดินทางค่ะใครชอบพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และขอให้ทุกคนโชคดีนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและเดี๋ยวพบกับพี่หมอใหม่ในคลิปหน้าค่ะ